ว้าว หนูออน สวยงามมากเลยค่ะ บอนสีที่หมอเห็นที่ร้านสู้ไม่ได้เลย ความสวยของบอนสีพริกกับเกลือของหนูออน สวยงามมาก ดวงตาคู่งามวาวโรจน์ขึ้นมาแทบทันที เลี้ยงมากี่ปีแล้วคะนี่ นลิศลาเอื้อมมือไปสัมผัสกับใบมนงามของต้นไม้ที่เธอตกหลุมรัก ตั้งแต่แรกเห็น จนต้องพยายามขวนขวายหามาปลูก เพื่อสนองความต้องการ ในที่สุด เธอก็ค้นพบ ต้นไม้บอนสีที่เธอต้องการ ดวงหน้างามหันมามองสบตากับคนที่ยืนซ้อนเธออยู่ด้านหลัง ที่กำลังพอใจกับปฏิกิริยาของหมอสาวยิ่งนัก เธอแสดงออกถึงความชอบต่อต้นไม้ตรงหน้าอย่างเปิดเผย หนูออนดูแลต้นบอนสีต้นนี้มาก็จะครบปีแล้วล่ะค่ะ คุณหมอ เอามาเลี้ยงตั้งแต่ต้นเล็กๆ พอดีเจ้าเดซี่ให้มานะคะ แต่พอมาเริ่มทำเพจ ก็ทำให้รู้ว่าเขาคือพริกกับเกลือนะคะ หนูออนขอเปลี่ยนกระถางใหม่ให้คุณหมอนะคะ รอสักครู่ค่ะ เด็กสาวกุลีกุจอไปยกเอากระถางใบใหญ่ ที่อยู่ตรงระเบียงเพื่อหวังใช้งาน ไม่ต้องหรอกค่ะหนูออน กระถางนี้ก็สวยดีอยู่แล้วล่ะค่ะ หมอชอบ และหมอก็ชอบมากด้วย ดวงหน้างามยิ้มให้เด็กสาวเจ้าของห้อง อย่างรู้สึกอิ่มใจ ที่เธอได้เจอและพบสิ่งที่ชอบอย่างใจหมาย <laughs> โอเคค่ะ เอาอย่างนั้นก็ได้ค่ะ แล้วแต่คุณหมอปอนเลยแล้วกันนะคะ เชิญคุณหมอนั่งที่โซฟาก่อนสิคะ เดี๋ยวหนูออนจะเอาน้ำมาให้ดื่ม นั่งพักสักหน่อย เดี๋ยวค่อยกลับนะคะ นี่ ก็สามทุ่มครึ่งเอง ยังไม่ดึกเลย เสียงเจี้ยวแจ้ว สุขสดใส ดึงความรู้สึกของคนที่ได้แต่มองชื่นชมต้นบอนสีของเธออย่างไม่วางตา ได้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 ค่ะ ก็ดีเหมือนกัน งั้นหมอขอนั่งพักสักหน่อยแล้วกันนะคะ แล้วค่อยกลับ ตอบเด็กสาวออกไปอย่างรู้สึกเต็มอิ่มในหัวใจยิ่งนัก ไวทันความคิด นลิศลาหันควับกลับมามองเจ้าของเสียงที่ยืนอยู่ข้างหลัง หวังออกเดินแต่เธอก็ต้องสะดุดเมื่อชนเข้ากับร่างงามของเด็กสาว จนต้องเซถลานั่งลงกับพื้นอย่างไม่ทันตั้งตัว ใบหน้างามนิ้วหน้าแสดงความเจ็บปวดออกมาแทบทันที เมื่อรับรู้ถึงความรู้สึกเสียวแป๊บของสะโพกผายมน ที่พึ่งกระแทกพื้นอย่างแรง ว้าย คุณหมอ กนกออนอุทานออกมาเสียงหลงอย่างตกใจ กวีกวาดถลาไปข้างหน้าเพื่อหวังประคอง คนที่กำลังนั่งจุมปุกอยู่กับพื้น ด้วยเธอตกใจสุดขีดว่าคนตรงหน้าจะได้รับบาดเจ็บที่เจ้าหล่อนตกใจว่าจะชนกับเธอจนทำให้ทิ้งตัวลงนั่งกับพื้นอย่างไม่ทันตั้งตัว กนกออนโน้มตัวเข้าไปใกล้ ยื่นแขนเรียวยาวเข้าไปพยุงให้หมอสาวลุกขึ้นอย่างหวังประคอง ดวงหน้างามขมวดคิ้วมุ่นเข้าหากันจนเป็นปม ปากบางสูดเอาอากาศเข้าอย่างแรงแสดงความเจ็บปวดออกมาให้เด็กสาวตรงหน้าให้ได้เห็น ว่าความเจ็บปวดที่เธอได้รับจากการล้มลงมากขึ้นกว่าที่ควรจะเป็นอีกเท่าตัว หมอสาวถึงกับหัวใจกระตุก เมื่อหันไปมองเสี้ยวหน้าของคนที่กำลังประคองเธออยู่ ปลายจมูกโด่งๆชนกับแก้มใส ซึ่งเจ้าตัวมัวแต่ที่จะช่วยพยุงเธอ จึงไม่ได้เอะใจ ว่ากำลังถูกหมอสาว แอบสัมผัสแก้มนวลนั้นด้วยปลายจมูกคม ดูสิคะคุณหมอ ไม่ระวังเลย ดีนะคะ ศีรษะไม่ฟาดพื้นนะคะ เจ็บมากไหม ปากบางบ่นอุบแสดงความเป็นห่วงออกมาอย่างเปิดเผย อะไรจะตกใจเบอร์นั้นคะคุณหมอ จนต้องทิ้งตัวลงนั่งอย่างนั้นนะคะ มาค่ะ มานั่งที่โซฟานี้ก่อน เด็กสาวสาธยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยไม่คิดเกรงใจคนเจ็บที่เธอกำลังประคองอยู่อย่างลืมตัว เดินไปที่โซฟาไหวไหมคะคุณหมอนลิศลารู้สึกเจ็บนิดๆ แต่กลับพยักหน้าเพื่อเป็นสัญญาณให้อีกคนได้รับรู้ว่าเธอยังไหวอยู่ พลังงานบางอย่างของคนที่คอยประคองเธออยู่ทำให้อุ่นซ่านขึ้นมาในหัวใจแทบทันที ร่างงามทำเป็นเบียดตัวกับคนที่ประคองเธออยู่จนถึงโซฟากว้าง เมื่อสะโพกงามได้สัมผัสกับโซฟานุ่ม มือเรียวของหมอสาวก็จับข้อมือของเจ้าของห้องไว้มั่น ตั้งใจออกแรงดึงนิดๆร่างบาง ที่ยืนอยู่ ก็ล้มลงบนตักคนที่นั่งรอรับอยู่ก่อนแล้ว ว้าย กนกออนอุทานออกมาเสียงหลง ด้วยเจ้าหล่อนตกใจสุดขีด กับการเสียหลักล้มลงบนตักของคนที่นั่งอยู่บนโซฟาอยู่ก่อนแล้ว โอ๊ย คุณหมอ คุณหมอไม่เจ็บหรอกเหรอคะ ที่เมื่อกี้ล้มลงไปนะคะ ดวงหน้างามแดงเป็นลูกตำลึงสุกขึ้นมาอย่างอัตโนมัติ เมื่อรับรู้ถึงสิ่งที่คนนั่งอยู่กระทำกับเธอบายค่ะ หนูออนนั่งตักคุณหมออยู่อย่างนี้จะทำให้เจ็บมากขึ้นนะคะ ละล่ำละลักบอกเจ้าของตักออกไปยังลืมคิด ว่าอะไรที่ทำให้เธอ ต้องนั่งลงบนตักคนที่กำลังทำหน้าละลื่นอยู่ตอนนี้ ซึ่งต่างจากคนที่นั่งโอดโอยอยู่กับพื้น เมื่อครู่ยิ่งนัก ลำแขนเรียวโอบกอดเอวบางไว้มั่น เมื่อรับรู้ว่า คนบนตักกำลังพยายามจะพาตัวเองออกห่าง จากความชิดแนบนั้น กนกออนชาวาบไปทั่วเรือนกาย เมื่อถูกคนใต้ล่างโอบกอด ร่างกลมกลึงของเธอไว้ทั้งตัว พร้อมกันนั้นริมฝีปากบางก็เฉียดผ่านริมฝีปากอิ่มของเธอ อย่างไม่ตั้งใจ หรือยังไงก็ไม่อาจรู้ได้ แต่ยังผลให้กนกออนนิ่งงัน ดวงตากลมโตเบิกโพงเลือดในกายสาว ฉีดแล่นซ่านวิ่งออกไปทางดวงหน้างามจนแดงละเลื่อ กนกออนทำตัวรีบจนน่าสงสาร ท่าทีตื่นตระหนกออกมาอย่างชวนให้คิด กลิ่นหอมๆที่ติดปลายจมูกทำให้ฮอร์โมนบางอย่างของหมอสาวเดือดพล่าน จนเจ้าตัวนึกตกใจ กลิ่นกายหอมๆที่เธอชื่นชอบตั้งแต่เมื่อแรกได้สัมผัส ทำให้หมอสาว ใคร่อยากสัมผัส มากขึ้นกว่าที่เคย อุ้งมืองามเอื้อมไปจับมือบางที่วางอยู่ข้างลำตัว นิ้วหัวแม่มือนวดคลึงไปบนหลังมือนุ่มนั้นเบาๆอย่างถนอม ดวงตาคู่งามประสานกันในระยะประชิด ปล่อยค่ะคุณหมอ คุณหมอจะทำอะไรคะนี่ ใบหน้างองำราวกับสมอถ่วงเรือมองเจ้าของตักนุ่มยังขัดใจ ลำแขนเรียวยาวกระชับอ้อมกอดเข้าหาตัวแน่นมากกว่าเดิม อุ๊ยคุณหมอ ปล่อยนะคะ กนกออนพยายามขืนตัวออกห่างจากวงแขน ของคนใต้ร่างอย่างตั้งใจ แต่ ลำแขนเจ้ากรรมของอีกคนกับยิ่งรัดแน่นมากกว่าเดิม หนามซ้ำริมฝีปากบางก็จูบซับเบาๆที่แก้มปลั่งนั้นอย่างตั้งใจ เลื่อนลงมาที่ริมฝีปากอิ่ม ที่อยู่ใกล้อย่างอดใจไว้ไม่ไหว กนกออนเบือนหน้าหลบแต่นิ้วร้อนเลื่อนมาจับปลายคาง ของเธอไว้แน่น บังคับให้หันมาสบตา แล้วยิ้มใส่ดวงตากลมโตของหญิงสาวอย่างหวังเอาใจ รอยยิ้มนั้น ทำให้กนกออนร้อนวูบวาบไปทั่วหน้า หมอชอบกลิ่นหอมๆของหนูออนมากเลยนะคะ กระซิบข้างๆแก้มนวลอย่างหวังให้รู้สึก กระแสลมจากปากบางนั้นทำให้เด็กสาวเกิดความวาบหวามขึ้นมาแทบทันที จนทำให้เด็กสาวทำอะไรไม่ถูก เอนตัวออกห่างเพราะกลัวว่าคนใต้ร่างจะได้ยินจังหวะของหัวใจที่กำลังเต้นโครมครามอยู่อย่างไม่เป็นสาม กนกออนเอ่ยเสียงตะกุกตะกัก ไม่กล้าสบตากับดวงตาคู่งามของคนใต้ร่างที่ชวนให้สยิวอยู่ในขณะนี้ ซ้ำดวงตาคู่หวานก็ช่างดูอ่อนโยน และชวนให้หัวใจละลายซะเหลือเกิน ความเงียบบวกกับความเขินของหญิงสาว แผ่กว้างไปทั่วห้อง กนกออนห่อไหล่ ด้วยเธอรู้สึกหนาวเยือกเข้าไปถึงขั้วหัวใจ ร่างงามทำตัวรีบจนแทบจะหายไปจากอ้อมกอด ที่ช่างแสนจะอบอุ่นนั้น ไวกว่าความคิดจมูกงามก็โน้มเข้าไปหอมแก้มสลับกันอย่างหวังสัมผัส พร้อมกันนั้นก็เลื่อนลงต่ำตามลำคอละหงของคนบนตัก สูดเอากลิ่นหอมจากลำคอขาวผ่องจนอิ่มใจ ใบหน้างามได้แต่เอียงหนีปลายจมูกโด่งๆอยู่เป็นพลวัน ไม่นะ ไม่นะคะคุณหมอ อืม กนกออนส่งเสียงอู้อี้ในลำคอ เมื่อปากร้อน ประทับทาบ และบดขยี้หนักหน่วง เพื่อให้เธอได้รับรู้ความต้องการที่หมอสาวแสดงออกอย่างเปิดเผย ว่าอารมณ์ตอนนี้เธอต้องการสิ่งใด แค่เพียงปากสัมผัสก็รับรู้ความหวานล้ำของริมฝีปากอิ่ม อย่างชวนหลงไหล แรงต้านที่คนบนตักแสดงออก ยิ่งกระตุ้นให้ไฟเสน่หาของหมอสาวมากขึ้น จนแทบจะอดใจไว้ไม่ไหว ริมฝีปากร้อนที่บดขยี้บนเรียวปากนุ่ม โดยไม่ฟังคำห้ามของอีกคน มือบางประคองดวงหน้าลูบหัวใจไว้ ขณะประกบปาก บดขยี้ดูดดึงความหอมหวาน ของคนบนล่างจนหนำใจ ใบหน้างามพรมจูบสัมผัสไปทั่วดวงหน้าของคนบนตัก ไร้ต่ำไปตามลำคอระหงอีกครั้ง กริยาที่เธอกระทำจาบจ้วงเหมือนคนเอาแต่ใจ ขบเม้มถูไถปากอิ่มกับเนื้อบางๆ จนแดงก่ำเป็นทางยาว หยุดค่ะ หยุดค่ะคุณหมอ หญิงสาวพยายามเอ่ยเสียงห้ามอย่างตั้งใจ แม้นเจ้าตัวคิดว่าเสียงห้ามนั้นดังสุดๆแล้ว แต่ก็เบาหวิวแทบไม่ได้ยิน ริมฝีปากอิ่มสั่นละลิก เม้มแน่น กลั้นเสียงค้างเอาไว้อย่างใจหวั่นๆ มือบางก็ลูบผ่านทรวงงามอวบอิ่ม ที่ซ่อนอยู่ใต้เสื้อบางตัวสวยนั้น ก่อนจะประกบไร้ริมฝีปากอิ่มขึ้นไปบดขยี้ปากนุ่มอีกครั้ง ริมฝีปากที่เผยอค้าง ก็เปิดโอกาสให้ลิ้นร้อนๆเข้าไปกอบโกยดูดดื่มความหอมหวาน ใบหน้างามแดงก่ำ พยายามจะเบียงหน้าหลบจากปากร้อน และลิ้นร้าย แต่มือบางก็รั้งท้ายทอยไว้ จนหลบไปไหนไม่ได้ กนกออนสั่นไหวหวาดหวั่น อย่างไม่เคยพบพานอารมณ์นี้มาก่อนตลอดวัยสาว ต่างจากอีกคนกำลังเตลิดเพลิดกับความหวานล้ำ จนหยุดใจไว้ไม่ได้ นลิศลาแสดงพฤติกรรมจาบจ้วง และเอาแต่ใจในสิ่งที่ตัวเองต้องการ จวบจนกระทั่งศีรษะนุ่มโงนเงน ใบหน้าซีดเผือด ของคนบนล่างได้หมดสติลงในอ้อมแขนที่สุดแสนจะอบอุ่นนั้น นลิศลามองคนตรงหน้า แล้วปัดปอยผมออกจากดวงหน้างามหวานล้ำนั้นอย่างถนอม ในตาสีอำพันอ่อนแสงและเปล่งประกายไปด้วยความเสน่หา โอบกอดเด็กสาวด้วยวงแขนมอบความอบอุ่นส่งผ่านให้อย่างใส่ใจ ปลายนิ้วเรียวไร้เบาๆที่แก้มนวล ก้มลงมองล่างในอ้อมกอดยิ้มยิ้มอย่างนึกเอ็นดู พร้อมกันนั้นก็กระชับอ้อมแขนแน่นๆด้วยรู้สึกถึงความอุ่นซ่าน ที่แผ่กระจาย ขึ้นมาอยู่เต็มหัวใจ เปลือกตาภายใต้ขนตางอนงามค่อยๆขยับ และลืมตาขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปได้สักพัก กนกออนหลับตาขึ้นลงอีกครั้ง เพื่อหวังเรียกสติ ปรับเพื่อให้เห็นภาพรอบตัวได้ชัดเจน ภาพรอบๆห้องเริ่มคุ้นชิน กนกออนพยายามสูดเอาออกซิเจนเข้าปอดยาวเหยียด ดวงตากลมโตมองกวาดสายตาไปทั่วบริเวณกว้าง ทันใดนั้น เธอก็พบ กับคนดวงหน้างามที่ตอนนี้นั่งอยู่เก้าอี้ข้างๆ โดยมีรอยยิ้มพรายหวานกระจายอยู่เต็มดวงหน้างาม กนกออนรับรู้ได้ทันทีว่า ร่างบางของเธอได้นอนเหยียดยาวไปตามโซฟาตัวใหญ่อย่างสบายตัว ไวกว่าความคิดร่างบางก็ดีดตัวลุกขึ้นนั่งคล้ายติดสปริง มองสำรวจไปทั่วร่างของตัวเองอย่างอัตโนมัติ แล้วเธอก็ได้รับรู้ว่าเสื้อผ้าทุกชิ้นอยู่ครบ ไม่มีส่วนไหนห่างหายไปจากร่างงามของเธอเลย คุณหมอปอน เสียงใสหวานคว่านออกมาเบาๆ <laughs> รู้สึกตัวแล้วเหรอคะ หมอกำลังนั่งออฟเซิร์ฟอยู่เลย หนูออนรู้ไหม การดูว่าใครต่อใครมีลมหายใจอยู่หรือเปล่านะคะ เป็นสิ่งที่หมอทำมาเกือบตลอดชีวิตการทำงานเลยนะคะ พูดติดตลกเพื่อหวังให้อีกคนได้ผ่อนคลาย คุณหมอปอน เออ เออ คุณหมอ ทำอย่างนั้นคำหนูออนทำไมล่ะคะ เอ่ยถามคนที่นั่งอยู่เก้าอี้ตรงหน้าอย่างไม่ค่อยเต็มเสียง หนำซ้ำดวงตาคู่งามของเจ้าหล่อน ก็พิ้งพายระยับหวานจนชวนให้สยิว ดวงหน้างามของกนกออนเห่อร้อน เป็นลูกตำลึงสุกขึ้นมาทันที เมื่อสมองประมวลผลถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมา ก็ ก็ หนูออนน่าจูบมากนี่คะ ใครใช้ให้หนูออนน่ารักอย่างนั้นล่ะคะ ถ้าใครเป็นหมอ ก็อดใจสัมผัสหนูออน อย่างที่หมอสัมผัสไม่ได้แล้วค่ะ คนเอาแต่ใจ คุณหมอน่ะ เราเพิ่งรู้จักกันเองนะคะ คุณหมอจะทำอย่างนั้น ไม่กลัวหนูออนโกรธหรอกเหรอ ตัดพ้อคนตรงหน้าออกไปอย่างหวังประท้วง <laughs> ไม่หรอก เขาเรียกว่า โยนหินถามทางนะคะ แล้วหมอก็รับรู้ได้เลยว่า หนูออนก็ชอบอย่างที่หมอทำเมื่อสิบนาทีที่แล้วนะคะ หืม คุณหมอน่ะ คุณหมอรู้ได้ยังไงคะ คนขี้ตู่ ใบหน้างามงองำราวสมอถ่วงเรือก็ไม่ปาน เมื่อรับรู้ถึงความเอาแต่ใจของคนตรงหน้า หนูออน หมอไม่ขอโทษหรอกนะคะ เพราะสิ่งที่หมอทำเป็นสิ่งที่หมอต้องการมาก และหมอก็ อยากจะขอ คบแล้วก็ ศึกษาดูใจกับหนูออนได้ไหมคะ หมอยอมรับว่าระยะเวลาที่เรารู้จักกันมันสั้นมาก แต่หมอก็รู้สึกชอบ และรู้สึกดี ตั้งแต่ครั้งแรก ที่ได้พบและรู้จักกับหนูออนนะคะ ถามเด็กสาวตรงหน้าออกไปตรงๆ อย่างไม่หวังกักความรู้สึก คุณหมอปอน กนกออนหัวใจสั่นระริกขึ้นมาแทบทันที ที่ได้รับรู้ความต้องการของอีกคนอย่างเปิดเผย เออ เออ เด็กสาวรู้สึกกระตุกขึ้นมาในหัวใจดวงน้อย เมื่อรับรู้ความต้องการ จะสานความสัมพันธ์ต่อของอีกคนนั้น เออ หนูออนคิดว่ามันเร็วเกินไปนะคะ ดวงตาคู่งาม สบประสานกับคนที่นั่งอยู่อย่างวันๆ เออ เอา เอาเป็นว่า แค่ แค่คนคุยได้ไหมคะ ยังไม่ถึงกับ คนคบหรือเป็นแฟนนะคะ <laughs> ได้สิคะ หมอสาวยิ้มร่าออกมาอย่างเต็มหน้า รอยยิ้มละมุนหวานส่งให้คนที่นั่งอยู่ อย่างหวังปลอบประโลม หมอเข้าใจ เอาไว้เราค่อยคุยกันเรื่องนี้อีกทีนะคะ จบประโยคหมอสาวก็เอื้อมมือไปสัมผัสดวงหน้างามอย่างเบามือ ไร้หัวแม่มือเกลี่ยเบาๆที่ริมฝีปาก ที่กำลังบวมเจออย่างถนอม หนูออนรู้ไหม ว่าปากนี้หวานมากแค่ไหน และหมอก็ชอบมากด้วย ดวงตาคู่งามพาวระยับไหว เมื่อมองสบตากับคนตรงหน้า การตกหลุมรักใครสักคน เมื่ออยู่ใกล้ หัวใจเต้นแรงขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว นลิศลาไม่ได้เป็นคนเลือกว่าจะรู้สึกแบบนั้นกับใคร ทั้งที่มันเป็นสิ่งสำคัญกับชีวิตของเธอมาก ความรู้สึกที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินี้มาจากโปรแกรมที่เธอไม่ได้ตั้งขึ้น รู้สึกพอใจ รู้สึกรัก และอยากอยู่ใกล้ ที่ผ่านมา นลิศลา เธอเลือกชีวิตจากความรู้สึก ใช้ความรู้สึกชอบไม่ชอบ สนุกไม่สนุกเป็นตัวนำ ขณะนี้เธออบอุ่น อยู่เต็มหัวใจ เติมเต็มบางอย่างที่คุ้นชิน หมอ หมอขอบคุณนะ หนูออน ที่ไม่โกรธหมอ และให้โอกาสหมอ เพื่อให้แสดงความรู้สึกของตัวเองออกมานะคะ เอาเป็นว่า หมอขอฝากต้นบอนสีไว้ที่ห้องของหนูออนเลยแล้วกันนะคะ ฝากไว้ให้หนูออนดูแล และหมอจะมาดูบ่อยๆ ว่าแต่ละวันต้นบอนสีของหมอโตขึ้นมากแค่ไหน ดวงตาคู่งามกุ้มกลิ่มแสนหวาน แฝงไว้ด้วยความเจ้าเล่ห์ เมื่อเธอรู้สึกพอใจในความคิดของตัวเองยิ่งนัก ที่สามารถหาวิธีเปิดโอกาสให้ตัวเองเข้าถึงเด็กสาวมากขึ้น คุณหมอน่ะ แค่คนคุยนะคะ ไม่จำเป็นต้องมาบ่อยๆก็ได้ค่ะ ดวงตาคู่งามส่งค้อนวงเล็กให้คนเจ้าแผนการ <laughs> ไม่ได้สิ มีคนเคยบอกหมอนะว่าจะจีบสาวอ่ะต้องหมั่นเกี้ยว น้ำหยดลงหิน ทุกวันหินมันยังกร่อนเลย และหมอคิดว่าสักวัน หัวใจอ่อนๆของหนูออน จะใจอ่อน ตอบรับ คบกับหมอเป็นแฟนนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นแค่คนคุยนะคะ นลิศลาหัวใจพองเข้าอก เมื่อคิดถึง ความต้องการของตัวเองจะได้รับการตอบรับอย่างใจหมาย ที่ผ่านมาเธอชอบโฟกัสที่ผลลัพธ์ ในสิ่งที่เธอต้องการเสมอ ลงมือทำในสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตก่อน มุ่งความสนใจไปในสิ่งที่เธอต้องการ และใช้เวลาทั้งหมดทำในสิ่งที่คิดไว้ว่าสำคัญ เฉกเช่น การพยายามสานสัมพันธ์กับเด็กสาว ที่ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อได้ใกล้ หลังจากความรู้สึกนี้มันได้ห่างหายไปจากเธอนานแล้ว